คันหนึ่งในทีมนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้ลงไป challenge ในรุ่นนี้เคาะได้ประมาณเดือนครึ่ง
โอ้โห
นะครับคือแรกที่ลงวิ่งในสนามแข่ง
อืมครับ
การ setting การ develop อยู่ หลังจากนี้เราก็คง develop ต่อเพื่อจะใช้แข่งขันในรายการภายในประเทศเราก็คือรายการ Thailand Super Series จากรถคันนี้เนี่ยตอนที่พัฒนาหรือว่า develop อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณซียะเนี่ยซึ่งเป็นนักแข่งในรุ่น GT ทั้ง GT 500 และ GT 300 อยู่แล้ว พัฒนารถซึ่งเราวิ่งในสนามแล้วก็สามารถติดต่อกับทีมช่างหรือทีม mechanic ของทาง
คุณทาเคชิเรียกทาเคชิดีกว่าคุ้นเคย
ครับผม
まず今回このような機会をくださった。
อยู่เรามีนับเวลานี่ประมาณเดือนครึ่งที่คลอดออกมานะครับ จากลงตัวถังให้หลุด bracket ต่างๆ ที่ยึดกับรถมาก็หักนะครับ เนื่องจากทางญี่ปุ่นทำมาค่อนข้างจะ ลดน้ำหนัก
และก็ขอเชิญนะครับนะฮะ อ้าว ลุงเฉินครับนี่นะครับก็เป็นสังกัดครับโตโยต้าทีมไทยแลนด์ครับ วันนี้ครับเรียนเชิญครับ นี่ก็มีคุณมนัสนะฮะคุณแมนนะครับ เอาละฮะเรียบร้อยไหมครับพี่ๆคนไหนยังไม่ได้บอกนะครับ